สัปดาห์ที่แล้วนะครับหลายสื่อลงข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับตำแหน่งเลขาธิการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเลขาโจพาทิตย์สุภพงศ์เนี่ยก็ส่งหนังสือลาออกจากตำแหน่งนี้ไปนะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ครับเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไม่มีการลาออกใดๆนะครับผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าตำแหน่งเลขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคุณพาทิตย์สุภพงศ์เนี่ยจะลาออกนะครับก็เลยมีการสืบสาวเรื่องนี้กันหลายทิศหลายทางก็ข้อมูลตรงกันนะครับว่าทางเลขาโจเนี่ยเตรียมที่จะยื่นจดหมายลาออกจริงๆนะครับแล้วก็มีน้องนักข่าวเนี่ยได้พูดคุยกับคุณพาทิตย์ด้วยก็ยืนยันว่าจะส่งหนังสือลาออกแต่ปรากฏว่าไปไปมาหลังจากที่เป็นประเด็นนะครับก็มีการเขาเรียกว่าในสมาคมเขาคงจะมีกระบวนการอะไรของเขานั่นแหละจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นที่ยืนยันนะครับว่าไม่มีการลาออกนะครับจะเป็นการยับยั้งหนังสือลาออกหรือไม่อนุมัติหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจบที่เดียวกันก็คือคุณพาทิตย์สุภพงศ์ยังคงทำหน้าที่ในตำแหน่งเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในระดับหนึ่งเพราะว่าคุณพาทิตย์เองก็เป็นคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลมีความรู้เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดีในระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่งเลขาธิการในยุคของคุณดลพันธ์ล่ำซำเนี่ยมันแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับนโยบายการดำเนินการต่างๆมันมาจากตัวนายกอย่างเดียวแล้วก็นายกก็ใช้ทีมงานของตัวเองในการทำนู่นนี่นั่นอะไรนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาในสมาคมนะครับถ้าสมมุติว่าคุณโจเนี่ยนะครับคุณพาทิตย์ทำงานต่อไปเนี่ยและมีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจัดการนู่นนี่นั่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคขึ้นนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องดูว่าการไม่ลาออกครั้งนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรคือมันไม่ลาออกมันโอเคแต่หมายความว่ามันจะมีอำนาจมีสิ่งที่จะต้องทำมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยตำแหน่งรองเลขาธิการก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยนะครับมีตั้งใหม่ขึ้นมาหนึ่งคนนะครับก็คือคุณวรงค์ทิวทัศน์ซึ่งก็เป็นอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมในยุคของคุณนวลพันธ์ล่ำซำเหมือนกันนะครับคือตอนเลือกตั้งเนี่ยเป็นคู่แข่งกันแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยกำลังจะทำงานร่วมกันนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคุณป๊อกหรือว่าคุณวรงค์ทิวทัศน์เนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับจะมาหน้าที่ในการดูแลการจัดการภายในองค์กรนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนของคุณแป้งเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของฟุตบอลและก็ได้รับมอบหมายให้เข้ามาทำงานในสมาคมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องปวดหัวหลายอย่างก็เลยจะเอาคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานในสมาคมอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาช่วยดำเนินการในตรงนี้นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้มันก็จะมีการประชุมสภากรรมการในวาระเร่งด่วนในการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งนะครับคนที่ทดแทนอะไรไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในตำแหน่งเลขาธิการคงไม่มีการแต่งตั้งใหม่ละแต่รองเลขาธิการก็น่าจะมีการแต่งตั้งคุณวรงค์ทิวทัศน์ขึ้นมานะครับแล้วก็ตำแหน่งสภากรรมการเดี๋ยวรอลุ้นกันดูครับว่าจะยืนยันเป็นใครที่เป็นอุปนายกสมาคมคนใหม่แทนคุณประวนประวินพิกลมพดีนะครับแล้วก็ตำแหน่งสภากรรมการที่คุณกุดันสุขุมานนท์ก็ลาออกไปก็ต้องดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีการแต่งตั้งใครหรือไม่นะครับพรุ่งนี้เนี่ยมีไฮไลท์เลยก็คือประชุม วาระเร่งด่วนก็คือเรื่องของการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไทยลีกจะมีกี่ทีมไทยลีกสองนะครับจะมีจำนวนกี่ทีมพรุ่งนี้ถือว่ามีเรื่องที่สำคัญมากๆก็รอติดตามกันครับว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรครับ